สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ มาพบกับช่องของร้าน TATUM Rack ครับผม วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับ มาดู ตัวนี้เลยครับผมนี่ครับ Nissan CUBE นะครับ ตัวนี้ครับ ติดตั้งตัวแร็คหลังคานะครับทรงตะกร้านะครับขนาด1เมตร40นะครับทรงตัวคูณเมตร20นะครับ แบบนี้เลยครับหล่อๆแบบนี้เลยทำสีขาวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวถาด ตัวคานตัวขาจับ จริง ๆ แล้วตัวนี้ไม่ต้องใช้คานนะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าเสริมคานเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะครับผมทำสีขาวทุกส่วนเลยครับผม หล่อๆแบบนี้เลย และที่พิเศษด้วยนะครับ คือเราทำที่จับ awning หรือ flysheet นะครับ ไว้ทั้ง หน้าหลังนะครับ แล้วก็ทั้งสองด้านครับ ฝั่งนู้นก็มีด้วยครับผม พร้อมโลโก้สีแดงร้านตาแบรนด์ของตาตั้มนะครับ นี่เลย สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ตัวแร็คทรงตะกร้านะครับใส่ Nissan CUBE นะ หรือรถรุ่นต่างๆนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่ร้าน TATUM Rack ครับ นี่ครับผม แล้วกลับมาดูกันครับว่าคลิปหน้าเราจะพาทุกท่านไปดูรถอะไรเป็นคันต่อไปนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ช่วยกดเป็นกำลังใจให้กับทางร้านด้วยครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ